เรียบหรูดูแพงสไตล์ผู้บริหารความปลอดภัยเลิศต้องคันนี้ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium คันนี้ตัวท็อปสุดในรุ่น ออกห้างป้ายแดง 1,800,000 มาเป็นมือ 2 รถปี 2019 ไมล์ 144,000 กิโลเมตรเท่านั้น เหลืออยู่ที่ 879,000 บาท คันนี้รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลย ใครกำลังมองหารถเก๋งสไตล์ผู้บริหารอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่ 2 ถนนเสรีไทยซอย 95 ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันบอกเลยที่นี่การันตีคุณภาพ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่เล่มชำรุดสูญหาย มาพร้อมกับตัวรับประกันประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์กันไปเลยนะคะ อัตราดอกเบี้ยพิเศษสุดๆกันไปเลย เริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้น วันนี้ตักพาพี่ๆมาพบกับรถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารใครที่กำลังมองหารถเก๋งไซส์ใหญ่เน้นประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เครื่องเบนซินไฟฟ้ากับ Toyota Camry 2.5 ตัว Hybrid Premium คันนี้ ตัวท็อปสุดในรุ่นออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,800,000 มาเป็นมือ 2 ตอนนี้นะคะ ปี 2019 เหลืออยู่ที่ 879,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ไมล์ 144,000 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหานะไฮบริดไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมัน 25 กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ อัตราเร่งดีๆ แรงม้าเยอะๆ ห้องโดยสารกว้าง ความปลอดภัยมาครบครัน ช่วงล่างริม นิ่มห้องโดยสารเงียบ ต้องคันนี้เลยนะคะ Camry 2.5 Hybrid Premium ของเรา เดี๋ยววันนี้นะคะตักพาไปพี่ดูโครงสร้างนะคะ รอบคัน ภายนอกภายในสภาพเบาะนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเผื่อพี่ๆกำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถโทรติดต่อสอบถามหาตักได้เลยที่เบอร์ 0659169359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะคะ รายละเอียดตัวรถตรงไหนอยากได้เพิ่มเติม แจ้งได้เลยตักยินดีให้คำปรึกษานะคะ มาวันนี้พามาดูออปชันกันเลยนะคะตรงนี้นะคะแคมรี่ของเขาในส่วนของด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมนะคะ ตัดด้วยคิ้วสีฟ้านะคะ แสดงถึงความเป็นไฮบริดไฟฟ้าของเขานั่นเองนะคะไฟหน้าของเขาเป็น LED มาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ ไฟหน้า LED ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะ การันตีนะคะ โคมแท้โคมเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดไมล์ 144,000 กิโลเมตรคันนี้นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลย ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์กันเตือนมาให้ทั้งหมด 2 จุดนะคะเหลี่ยมสันโค้งของตัวรถขึ้นชัดเจน คันนี้ 2.5 Hybrid Premium มีหลังคาซันรูฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ฝันน้ำฝนออโต้แบบหน่วงเวลานะคะ กระจกด้านข้างเป็นพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ที่ข้างกระจกมาแล้ว กระจกเดิมแท้รอบคัน ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมา คันนี้กระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันเลย มาในส่วนของกระจกด้านข้าง กระจกด้านข้างตรงนี้นะคะ มี blind spot monitor มาให้ด้วย blind spot monitor คืออะไร blind spot monitor คือ ตัวกันเตือนนะคะ ด้านข้าง ตัวกันเตือนด้านข้างเมื่อมีวัตถุนะคะ เข้ามาใกล้รถของเรานะคะ ตัวนี้มีมาให้ใน Accord Camry แล้ว ระบบกุญแจเป็น Smart Keyless มาให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวล้อแม็กแม็กขนาดขอบ 17 นิ้วนะคะ เป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ช่วงล่างโครงสร้างแน่น ๆ ดีๆเลย คันนี้ได้ยางกูดเยียนะคะ ยางกูดเยียปี 2022 สัปดาห์ที่ 10 นะคะ ใครที่กำลังมองหานะ รถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ 879,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเปิดให้ดูโครงสร้างด้านในกัน ภายในเป็นเบาะหนังสีดำมาให้เรียบร้อย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีดำเบาะปรับไฟฟ้านะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ตัวนี้มีตัวอุ่นเบาะให้ด้วยนะคะ อยากได้ลมร้อนหรือว่าลมเย็นนะคะ ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะลมมาให้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอทัชสกรีน กล้องถอยหลังมีมาให้ ระบบนำทาง navigator มีมาให้ครบ ถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 ใบ ถุงลมนิรภัยรอบคันมีมาให้ 7 ใบเลย มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยในตัวท็อปคันนี้นะคะ กระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงให้เรียบร้อยแล้ว โครงสร้างเดิมจากโรงงาน สติกเกอร์มอกอยู่ครบ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการไข แผ่นเพจเดิมจากโรงงานดูให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจะเต็มในราคาไม่ถึง 900,000 นะคะ 879,000 เท่านั้นสำหรับคันนี้รถพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ที่ดูเลยนะสำหรับคันนี้นะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ให้ดูด้านในนะอาจจะย้อนแสงสักนิดหนึ่งสนใจนะคะ ดูรายละเอียดไม่ชัด ในคลิปวิดีโอไม่ชัด โทรติดต่อหาตักได้เลย 0659169359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ นัดเข้ามาทดลองขับ นัดเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ พาดูตัวโครงสร้างกันนะคะสำหรับคันนี้ให้ดูกันเลยนะคะยางซับเสียงที่ขอบประตูแน่น ๆ แบบนี้ซีลขอบข้างประตูนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้จิกไปเป็นรอยเล็บเหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปนะ ว่าซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ จะสามารถจิกไปได้นะคะ จะมีความยืดหยุ่นนะ จะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะคะ จะไม่นิ่มไป หรือว่าแข็งไปนะคะนี่บล็อกเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน มีแอร์ในแถวที่ 2 มาให้เรียบร้อยนะคะเบาะของเขาตรงนี้นะคะ สามารถปรับม่านไฟฟ้าได้ ปรับแอร์อุณหภูมิได้ที่ตรงนี้เลยนะคะเบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าเบาะหนัง soft touch นะคะ ช่วงล่างของเขาเป็นแยกอิสระแบบปีกนกนะ ด้านท้ายนะคะ กระจกบานที่ 3 เป็นม่านไฟฟ้า ส่วนด้านข้างตรงนี้เป็นม่าน manual นะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาทเท่านั้น กระจกเป็นออโต้มาให้รอบคันนะคะ กระจกออโต้รอบคัน ซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานนะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน 879,000 บาทเท่านั้น ในส่วนของด้านท้ายรถ ท้ายรถตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง เซ็นเซอร์กันเตือนทั้งหมด 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์กันเตือนทั้งหมด 4 จุด กระจกด้านหลังเป็นกระจกแบบไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกติ โครงสร้างต่างๆ เดิมจากโรงงาน โครงสร้างต่างๆ เดิมจากโรงงาน ยี่ห้อไทโคยโตะนะคะ โค้ดเดิมยังอยู่ ยี่ห้อเดิมยังอยู่นะคะน็อตต่างๆ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลย พี่ๆรับประกันว่าได้โครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยว่าพี่ๆได้โครงสร้างเดิมนะคะ mark เดิมยังอยู่นะคะ mark เดิมรหัสเดิมยังอยู่ครบนะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงาน พาไล่มาดูนะคะในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้กันเลยนะคะ พาไล่มาดูกันเลยนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งนะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ บอกเลยว่าคันนี้พรีเมียมมากๆนะคะ คันนี้พรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid ของเราคันนี้นะคะพรีเมียมสมชื่อนะคะ วัสดุอุปกรณ์ด้านในนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะ soft touch นั่งสบายๆ นั่งแล้วนิ่มนะคะ ห้องโดยสารกว้างนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารกว้างมากนะคะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless มาให้เรียบร้อย โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ สติกเกอร์เดิมต่างๆ อยู่ครบนะ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบเลยนะคะ ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้ครบ เปิดท้ายได้จากข้างคนขับนะคะ ฝาถังน้ำมันทุกอย่างเปิดได้จากตรงนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction ระบบ cruise control มีมาให้ ตัวนี้เป็น cruise control แบบล็อกความเร็วแปรผันนะคะ cruise control แบบล็อกความเร็วแปรผัน ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีมาให้ครบตัวนี้ มี wireless charger มาให้แล้วตรงกลางนะคะ wireless charger มีมาให้ครบ เป็นเกียร์ออโต้เบรกโฮออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบเลยนะ เปิดโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 3 โหมดเนาะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ขออนุญาตนะคะ สำหรับแผงประตูนะคะพูดข้ามไปสักนิดหนึ่งนะคะ แผงประตูตรงนี้กระจกเป็นออโต้4บานนะคะ สามารถเซตเบาะได้ 2ตำแหน่งนะคะ สามารถเซตเบาะได้ 2ตำแหน่งเลยตรงนี้นะ ในกรณีที่คุณพี่นะคะใช้กัน 2 คน สามีภรรยา ใครใช้ เบาะไหนนะคะ เซตเบาะไว้ได้เลย ใครจะมาปรับมาเปลี่ยนของเรา เราสามารถกดตามหมายเลข แล้วเบาะจะเคลื่อนย้ายกลับไปในตำแหน่งที่เราเซตไว้ตั้งแต่ตอนแรก อันนี้บอกเลยว่าเป็น ออปชันที่อำนวยความสะดวกให้พี่ๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูกันตัวนี้เครื่องติดแล้วนะคะ เครื่องติดแล้วนะ นี่ค่ะ เครื่องเงียบมากๆนะคะ นิ่งมากๆเลยนะ อัตราการสิ้นเปลืองนะ 25 กิโลลิตรกันเลยนะคะ เครื่อง 2,500 แต่วิ่ง 25 กิโลลิตรเลย ประหยัดมากๆนะคะ ใครสนใจติดต่อโทรหาตักได้ 065 916 9359 นะคะ ขออนุญาตเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้าหรือที่เราเรียกกันว่าไฮบริดนั่นเองนะคะ เบนซินไฟฟ้าหรือว่าไฮบริดนั่นเองนะคะ ปั๊ม ABS มีมาให้นะคะสำหรับคันนี้ไมล์144,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ 144,000 กิโลเมตรนะคะคันนี้เป็นขนาด 4 สูบนะคะ 241 แรงม้านะคะ โครงสร้างต่างๆ เดิมจากโรงงาน หัวน็อตไม่เคยมีแกะมีขยับนะ ให้ดูกันเลยนะคะเผื่อใครกำลังมองหานะคะ Toyota Camry ไว้ใช้งานบอกเลยว่าที่เพชรยนต์นะคะ การันตีตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะ สติกเกอร์เดิมต่างๆ อยู่ครบนะคะรูดไปเลยนี่ ตรงนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานอาจจะมีเก็บสีบ้างบางชิ้นตามอายุการใช้งานเนาะนะคะ อาจจะมีเก็บสีบ้างบางชิ้นตามอายุการใช้งาน แต่เป็นการเก็บสีที่เกิดจากสาเหตุการใช้งานมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ใช่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ ให้ดูเลยนะคะ นี่บล็อกไฟเดิม มีโค้ดปั๊มนะคะ ยี่ห้อไทโคอิโตะแบบนี้นะ ตัวเครื่องมี mark อยู่ทุกจุดเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เหมือนที่ตั้งใจในทุกๆคลิปว่าตัวรถจะเป็นการชุบสี ไม่ใช่การพ่นสีนะคะ เดิมจากโรงงานจะเป็นการชุบสีนะ ยังไงก็ดูออกอย่างแน่นอนนะคะ โคมไฟด้านหน้ามีโค้ดไฟมีโลโก้ปั๊มทั้งสองฝั่ง หัวน็อตดูได้เลยแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยมีแกะมีขยับนะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อโทรหาตักได้ 065-916-9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะ Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2019 คันนี้ ราคา 879,000 บาทนะคะ 879,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจติดต่อมาได้เลย รายได้2เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ต้องค้ำลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถทำสัญญาอนุมัติรับรถภายในวันได้เลยนะ สนใจรีบติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ยังว่างอยู่ไม่ติดจอง ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชม รถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปก่อนที่ Camry Hybrid คันนี้ สวัสดีค่ะ